สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีรวัส อินทวี อาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาสังคมศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ด้านการศึกษาจบปริญญาตรีสาขาการสอนสังคมจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปริญญาโทสาขาวิชาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จากประสบการณ์และการทำงานที่ผ่านมาได้มีโอกาสเข้ารับการพัฒนาตนเองในด้านการฝึกอบรมและพัฒนาจากหลักสูตรต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ที่ได้จัดขึ้น หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพการทำผลงานทางวิชาการ อบรมผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏระดับหลักสูตรสำหรับผู้ไม่มีประสบการณ์หลักสูตรที่สอง อบรมพัฒนาทักษะการใช้นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้การสอนในยุคดิจิตอล ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความร่วมมือด้านศิลปะและวัฒนธรรมมณีปูร์ University ประเทศอินเดีย อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนากลยุทธ์แผนยุทธศาสตร์และแผนประจำปี อบรมพัฒนาทักษะและเทคนิคการสอนออนไลน์เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข หลักสูตรศิลปะการพูดการเป็นพิธีกร และการจัดพิธีการในงานพระราชพิธีและงานพิธีทางศาสนา นอกจากการฝึกอบรมจากหลักสูตรต่างๆทั้งสถาบันภายนอกและสถาบันภายในที่จัดขึ้นแล้วยังได้รับเกียรติจาก สถาบันภายนอกในการเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองบทความทางวิชาการ วารสารวนำดองเล็กมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตสุรินทร์และเป็นกรรมการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ เป็นกรรมการประเมินอิสระ peer review จากการประชุมวิชาการนิทรรศการระดับชาติด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สำหรับนักศึกษาปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและประเมินหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาของวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ รางวัลการเชิดชูเกียรติด้านผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในงานมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์วิชาการครั้งที่ ยี่สิบสาม ได้รับเกียรติในการแสดงเดินแบบนานาชาติสุรินทร์ International Folklore Festival สิบ ครั้งที่ แปด ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในงานถวายเลี้ยง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสที่เสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นคณะกรรมการประกวดการแข่งขันการสวดมนต์หมู่ ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านผลงานวิชาการจากการอบรมพัฒนาที่ผ่านมานะครับจน ได้จัดทำตำราหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาจนได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสาขาวิชาศาสนาและเทววิทยา งานวิจัยในประเทศอาทิการพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยว บ้านขุนชัยทองอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ Development of Tourism Promotion Innovation at บ้านขุนชัยทองชุมพลบุรี District สุรินทร์ Province ในการดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและงานพัฒนาครู ได้รับมอบหมายให้ประสานงานและกำกับติดตามโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ในพื้นที่ตำบลตะเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยให้รับผิดชอบ งานฝ่ายพิธีการที่เกี่ยวข้องกับงานรัฐพิธี งานพระราชพิธีและงานพิธีกรรม ด้านศาสนา ทำงานร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆในชุมชน ในโครงการของสำนักงานพัฒนาชุมชน โครงการยุวพัฒน์รักถิ่น โครงการมหาวิทยาลัยประชาชนของธนาคารออมสิน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในจังหวัดและเครือข่ายของกลุ่มจังหวัดสุรินทร์ ด้านการบริหารงานได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายคณาจารย์นักศึกษาและหน่วยงานภายนอกในการจัดกิจกรรมและโครงการประกอบด้วยโครงการเรียนรู้พุทธศาสนพิธีด้วยประเพณี ยี่สิบสอง จัดร่วมกับสโมสรนักศึกษาและวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ประสานงานหลักในการจัดกิจกรรมด้านรัฐพิธีด้านพระราชพิธีและพิธีกรรมด้านศาสนาเช่นบุญกฐิน เป็นผู้ประสานงานหลักในฝ่ายพิธีการร่วมกับคณาจารย์นักศึกษา ในการจัดโครงการอุปสมบทหมู่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และได้นำผู้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ทำกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง ณ พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดอยู่ในกลุ่มที่สามเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ Area Based and Community Engagement ที่มีการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จากแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ส่งผลให้กิจกรรมประสบผลสำเร็จและได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในระดับท้องถิ่นได้แก่ โครงการจัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ปราสาทตะเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โครงการ ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยี่สิบ ปีของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการ หรือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย โดยความร่วมมือทำงานกับภาคประชาชนบัณฑิตและนักศึกษาผู้ถูกจ้างงานจนเกิดผลสัมฤทธิ์ในระดับท้องถิ่นนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจากแผนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยี่สิบ ปีนำไปสู่แผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ยุทธศาสตร์ที่สี่การทำนุบำรุงส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น จากความรู้ประสบการณ์และ ผลงานที่ผ่านมากระผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ในการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวราชภัฏสุรินทร์ภายใต้กรอบแนวคิดและวิสัยทัศน์พลิกโฉมศิลปะและวัฒนธรรมให้ทันสมัยในยุคดิจิตอลตามแผนยุทธศาสตร์สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งพัฒนาระบบการบริหารองค์กรและศักยภาพบุคลากร พลิกโฉมระบบการทำงานของบุคลากรด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยระบบและกลไกที่เอื้อต่อการดำเนินงานทุกภารกิจตามสายงานประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายงานอนุรักษ์ส่งเสริม และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ฝ่ายวิจัยและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่สอง สนับสนุนพันธกิจมิติสัมพันธ์ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่ง สนับสนุนการนำเสนอผลงานบริการวิชาการ งานวิจัยด้านศิลปะวัฒนธรรม ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย สอง ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้โดยเชื่อมโยงเนื้อหารายวิชา กับพื้นที่แหล่งเรียนรู้ในชุมชนให้กับนักศึกษาทุกหลักสูตร ได้มีประสบการณ์ และได้ใช้ความรู้ที่มีสู่การพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้กรอบศิลปะวัฒนธรรม สาม ด้าน ได้แก่ กิจกรรมนำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อประเพณีและพิธีกรรม กิจกรรมนำเสนอเอกลักษณ์การแต่งกายในกลุ่มชาติพันธุ์เขมรลาวกุย กิจกรรมนำเสนอเกี่ยวกับศิลปะการแสดงและดนตรีพื้นบ้านประจำถิ่น ยุทธศาสตร์ที่สาม การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น กลยุทธ์ที่หนึ่ง อนุรักษ์สืบสานงานด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ร่วมสืบสานประเพณี ยี่สิบสอง และประเพณีตามกลุ่มชาติพันธุ์เขมร ลาว กุย กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมและเผยแพร่งานด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เผยแพร่ผลงานด้านศิลปะวัฒนธรรมในเวทีระดับชาติและนานาชาติ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาบูรณาการ โดยรูปความร่วมมือภาคีเครือข่าย ในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้แผนลดงบประมาณ เพิ่มภาคีเครือข่าย กลยุทธ์ที่สาม การประยุกต์ใช้ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการรักษาคุณค่าหรือเพิ่มมูลค่า จัดกิจกรรมการประกวดศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้กับนักศึกษาได้มีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่น สร้างมูลค่าเพิ่มด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ด้านการแสดง การแปรรูปอาหารท้องถิ่น การออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดโครงการพลิกโฉมแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ ศิลปะวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ให้มีชีวิตในยุคดิจิตอล โครงการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างลานศิลปะวัฒนธรรมให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ฟื้นฟูศาลประกำช้าง ศาลตายาย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวราชภัฏสุรินทร์ จากแนวคิดข้างต้น ผมพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนามหาวิทยาลัย ภายใต้การพลิกโฉม ศิลปะและวัฒนธรรมให้ทันสมัยในยุคดิจิตอล ตามแผนการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย Reinventing University